แปดบุคคลที่เคยห้าวเป้งปะทะกับ 4 จักรพรรดิมาแล้วจะมีใครกันบ้างเรามารับชมกันเลยครับ สำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับนอกจากเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วนะครับที่ดูแบบว่ามีความเวอร์วังอลังการงานล้านดวงนะครับก็มี 4 จักรพรรดินี่แหละที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งยิ่งใหญ่นะครับที่รัฐบาลโลกนะครับยังจะต้องหวาดกลัวนะครับด้วยความที่ว่า 4 จักรพรรดิมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับจึงทำให้นะครับเหล่าบรรดาหน้าใหม่หน้าเก่านะครับก็พร้อมที่จะไฟกับ 4 จักรพรรดิเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองถ้าอย่างนั้นเรามารับชมกันดีกว่าครับว่า แปด บุคคลที่เคยปะทะกับ 4 จักรพรรดิแล้วจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับมิสเตอร์ซีโร่คอกโคไดอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดสำหรับพี่เคคอกโคไดของเรานะครับเขาเคยมีความแค้นฝังลึกมาก่อนกับหนวดขาวนะครับและเขาเนี่ยได้เจอหนวดขาวในมารีนฟอร์ดเขาจึงจะทำการแก้แค้นนะครับแต่ว่าพี่ลูฟี่ของเรานะครับดันไปขัดขวางการต่อสู้นี้นะครับไม่อย่างนั้นเราก็เราคงได้เห็นพี่เคคอกโคไดนะครับที่ไม่ได้แพ้ทางลูฟี่นะครับเวลาลูฟี่เอาน้ำฉีดใส่เนี่ยได้ปะทะกับหนวดขาวนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมก็คิดว่ามันก็คงจะสู้หนวดขาวไม่ได้หรอกก็นั่นเป็นถึง 4 จักรพรรดิเลยนะครับแต่เป็นอันว่านะครับถ้าหากมีการต่อสู้กันหลายคนก็คงอยากจะเห็นนะครับสำหรับปมความแค้นในอดีตนะครับของคอกโคไดนะครับต่อหนวดขาวก็ยังไม่ได้มีปรากฏแหละครับว่ามีความแค้นอะไรกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าอาจารย์โอดานะครับจะเปิดเผยตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ความแค้นที่คอกโคไดมีต่อหนวดขาวก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะการที่ว่าคอกโคไดนะครับมาใส่เดี่ยวกับหนวดขาวนะครับในมารีนฟอร์ดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นความแค้นนะครับที่ฝังลึกในจิตใจของเขามาอย่างช้านานมาต่อที่คนที่สองโปรโตกัส ดี เอส นะครับเคยไฟกับหนวดขาวมาแล้วนะจริงๆแล้ว เอส นะครับชายผู้หัวร้อนนะครับก็ปะทะนะครับกับ 4 จักรพรรดิมาแล้วสองคนด้วยกันนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เลยก็คือทั้งหนวดขาวนะครับแล้วก็หนวดดำนะแต่หนวดดำตอนที่ปะทะตอนนั้นนะหนวดดำยังไม่ได้เป็น 4 จักรพรรดินะครับเอาเป็นว่าเราจะพูดถึงเหตุการณ์นะครับที่เขาปะทะกับหนวดขาวก่อนละกันโดยเป็นยุคสมัยนะครับที่ว่าเอสเนี่ยยังเป็น rookie อยู่เลยนะครับเพิ่งออกเดินเรือได้ไม่นานนะครับและเขามีเป้าหมายในการที่จะล้มหนวดขาวให้ได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเอสนะครับที่เพิ่งเป็น rookie มาใหม่นะครับถึงแม้ว่าจะมีฝีมือมากมายนะครับเอาง่ายๆนะก็สูสีนะครับกับระดับเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างจินเบเลยแต่ว่า เอส นะครับเขาก็ยังไม่มีพลังหรือมีความสามารถมากเพียงพอในการที่จะล้มหนวดขาวได้ด้วยสาเหตุที่ เอส นะครับตั้งใจจะมาล้มหรือเด็ดหัวหนวดขาวเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับหากเขานะครับสามารถล้มหนวดขาวได้แล้วแล้วก็นะครับมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้แหละครับว่าเป้าหมายของเขาในการที่จะเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยมันก็เข้าใกล้เกินทีแล้วล่ะครับเพราะว่านะครับหนวดขาวก่อนหน้านี้เขาก็คือคู่แข่งของโรเจอร์ชายที่เป็นราชาโจรสลัดหาก เอส นะครับสามารถเด็ดหัวนะครับหนวดขาวผู้ที่เป็นคู่แข่งของโรเจอร์ได้แล้วแล้วก็นะครับทุกคนนะครับก็จะหันมามองเขาแหละครับว่าเขาเนี่ยมีความใกล้เคียงนะครับในการที่จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้แต่เนื่องจากว่าความพ่ายแพ้ของเขานะครับบวกความที่ว่าหนวดขาวนะครับเกลี้ยกล่อมนะครับจนในท้ายที่สุดแล้ว เอสนะครับก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มหนวดขาวนะครับและเขานะครับก็เป็นหัวหน้าหน่วยรบที่สองของกลุ่มหนวดขาวด้วยแล้วก็ยังมีอีกเหตุการณ์นะครับที่เอสนะครับปะทะกับหนวดดำด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหนวดขาวก็เตือนแล้วล่ะครับว่าไม่ต้องไปตามตัวหนวดดำหรอกแบบว่าแบบไม่ต้องไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้หนวดดำเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าเอสไม่เชื่อนะครับจึงทำให้เขานะครับไปปะทะกับหนวดดำและเขานะครับได้พ่ายแพ้ไปหนวดดำก็เลยจับตัว เอส ไปให้กับรัฐบาลโลกนะครับโดยการที่ว่ายื่นข้อเสนอว่าขอเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดละกันในการนำตัว เอส มานะครับซึ่งรัฐบาลโลกก็เห็นด้วยนะครับซึ่งมันเป็นแผนการของหนวดดำนะครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยพูดวันหลังละกันแต่เป็นว่า เอส นะครับเขาเคยปะทะกับ 4 จักรพรรดิมาแล้วถึงสองคนนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่เลยนะครับทั้งหนวดขาวแล้วก็หนวดดำด้วยมาต่อที่คนที่สามเก็กโคโมเรียนะครับอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดสำหรับโมเรียนะครับเขาเคยปะทะกับไคโดมาแล้วนะครับในอดีตนะครับซึ่งเขาก็พ่ายแพ้กับไคโดไปแต่ว่าการต่อสู้ของเขาในตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่โคตรจะสูสีเลยกับไคโดแต่มันก็ยังเป็นเครื่องยืนยันไม่ได้แหละครับว่าโมเรียนะครับมีความสามารถใกล้เคียงกับไคโดนะครับเพราะว่ามันก็ยังแบบมันเป็นเรื่องในอดีตนะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับไคโดอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนในทุกวันนี้นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างลูฟี่เนี่ยในตอนนี้ครับก็ถือว่าเทพแล้วก็เก่งแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าพี่แกก็ผ่านศึกมาเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเจอกับเจ็ดเทพโจรสลัดเอ่ยหรือว่าเหล่านะครับบรรดาแบบว่าสี่จักรพรรดินะครับแต่ว่าพอไปเจอไคโดนะครับโดนหมัดเดียวร่วงเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ยังไม่สามารถยืนยันได้เลยครับว่าโมเรียมันเก่งพอๆกับสี่จักรพรรดิหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตแต่เป็นนั้นว่านะครับเกโคโมเรียเขาเคยปะทะกับไคโดมาแล้วนะครับและโมเรียนี่แหละครับเป็นคนที่ขโมยดาบชูซุยมานะครับเป็นดาบแบบว่าระดับตำนานเลยนะครับของประเทศวาโนะเอาง่ายนะมันเป็นสมบัติของประเทศเขาเลยนะครับซึ่งโซโลเนี่ยก็เอามาอีกทีใช่ไหมซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในปัจจุบันนะครับก็ต้องคืนดาบนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยมาต่อที่คนที่สี่ควีนกับศึกแย่งชิงขนมหวานนะครับที่ควีนจะต้องปะทะกับบิ๊กมัมซึ่งการต่อสู้กันระหว่างควีนกับบิ๊กมัมนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นการต่อสู้ที่มันแบบโคตรจะเดือดหรือว่าเอาฮาหรือเปล่านะครับเพราะว่าการต่อสู้ของสองคนนี้เนี่ยมันดูเน้นเอาฮากันมากกว่านะแต่แน่นอนแหละครับว่าควีนนะครับที่เป็นเหมือนกับว่าไข่ข้างขวาของไคโดเลยก็ว่าได้นะครับต้องปะทะกับบิ๊กมัมนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าระดับของบิ๊กมัมกับควีนเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะครับเพราะว่าบิ๊กมัมนะครับก็เป็นสี่จักรพรรดินะครับแต่ตอนที่บิ๊กมัมเนี่ยมาเจอกับควีนนะครับบิ๊กมัมเนี่ยก็คือความจำเสื่อมไปนะครับก็เหมือนกับว่าจำความจำอะไรไม่ได้นะครับแต่พอปะทะกับควีนแล้วความจำของบิ๊กมัมนะครับก็กลับมานะครับจากการที่ถูกควีนโจมตี ซึ่งตรงนี้นะครับก็ถือว่าไม่รู้จะเป็นการต่อสู้กันเพื่อห้ามหันหรือการช่วยเหลือกันนะครับเอาเป็นนั้นว่ามันเป็นการสู้อาฮาแล้วกันนะครับสำหรับควีนกับบิ๊กมัมนะครับสามารถติดตามได้เลยนะครับในภาคของวาโนะนี้เลยนะครับมาต่อที่คนที่ห้าชายตาเหี่ยวมีฮอคโดยจริงๆแล้วมันเป็นการต่อสู้กันนะครับก่อนที่ว่าแชงค์เนี่ยจะเป็นสี่จักรพรรดิเสียอีกนะครับเพราะว่าเขาได้บอกไว้แล้วครับว่าในสมัยก่อนเลยนะครับมีฮอคกับแชงค์นะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ต่อสู้กันแบบสูสีจนไม่สามารถนะครับรู้ผลแพ้ชนะกันมาได้ก่อนเลยแต่พอนะครับมีฮอคทราบว่าแชงค์เนี่ยก็คือเหลือแขนแค่ข้างเดียวแล้วนะครับเขาก็เลยแบบว่าไม่สู้แล้วเพราะว่าการที่เขาเป็นนักดาบและการที่เขานะครับสู้กับคนที่มีแขนข้างเดียวเนี่ยมันดูเหมือนว่าเป็นการหยามเกียรติอะไรสักอย่างเอาง่ายๆนะมันก็เป็นศักดิ์ศรีของนักดาบนั่นแหละครับแน่นอนแหละครับว่าหลังจากนั้นนะครับที่แชงค์เหลือแขนข้างเดียวนะครับเขาก็สามารถก้าวไปเป็นนะครับสี่จักรพรรดิได้ หากนับเวลาในปัจจุบันแล้วนะครับก็ผ่านไปหกปีนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทั้งสองคนนี้ก็เคยปะทะกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เคยแบบว่าปะทะกันตอนที่เป็นสี่จักรพรรดิแล้วก็ตามทีเถอะแต่ว่าผมอยากจะใส่มาแล้วกันนะครับเพราะว่ามีฮอกเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ชื่นชอบก็ขอใส่มาแล้วกันเนาะมาต่อที่คนที่หกนะครับไอ้หนุ่มแขนกลคิดโดยก่อนที่เขาจะเสียแขนข้างหนึ่งของเขาไปนะครับสำหรับคิดนะครับเขาเคยได้ปะทะกับกลุ่มของผมแดงมาก่อนแล้วนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าการปะทะของเขาในครั้งนั้นนะครับทำให้เขาทราบได้ดีแหละครับว่าฝีมือของเขาเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับในการที่จะปะทะนะครับกับพวกสี่จักรพรรดิได้จึงทำให้นะครับการปะทะกันหนนั้นนะครับระหว่างเขากับกลุ่มผมแดงนะครับจึงทำให้เขาต้องเสียแขนไปซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นการเล่าอ้างเท่านั้นนะครับก็คือพูดถึงนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงภาพนะครับว่าการต่อสู้เป็นยังไงซึ่งแน่นอนแหละว่าตามสไตล์วันพีซแล้วนะครับเราก็คงไม่ได้เห็นหรอกครับสำหรับการต่อสู้ครั้งนั้นนะแต่เป็นอันว่านะครับคิดเคยปะทะกับผมแดงมาแล้วนะครับและเขาก็เสียแขนไปนะครับให้กับคนในกลุ่มผมแดงเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเสียแขนให้กับใครมาต่อที่คนที่เจ็ดนะครับอันนี้ไม่นับเป็นคนนะเพราะว่ามันเป็นการรวมปาร์ตี้กันนะครับของแก๊งรุกกี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแหละครับว่าเป็นยังไงโดยหลังจากที่ว่าคิดนะครับพ่ายแพ้นะครับให้กับกลุ่มผมแดงไปนะครับเขาก็รู้แล้วแหละครับว่าไปใส่เดียวเนี่ยคงไม่ไหวนะครับเขาจึงทำการนะครับรวบรวมปาร์ตี้เข้ามานะครับโดยการนำกลุ่มsuper โนวานะครับในการที่จะไปปะทะนะครับกับกลุ่มผมแดงแต่ระหว่างทางนะครับที่เขาจะไปเนี่ยดันไปพบกับไคโดซะก่อนนะครับแน่นอนแหละครับว่า จี จี Well Play แน่นอนนะครับไคโดนะครับดักตบแก๊งนี้นะครับและแก๊งนี้นะครับก็พ่ายแพ้ไปอย่างย่อยยับนะครับบางคนก็ยอมสวามิภักดิ์นะครับในการเข้าร่วมกับไคโดแล้วก็บางคนนะครับอย่างคิดเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับก็เลยเข้าซังเตไปนะครับถูกจับไปแล้วก็ทำให้เปลี่ยนนะครับเอาง่ายๆถูกจับไปเพื่อให้เปลี่ยนกลายเป็นพวกของไคโดแล้วก็ในท้ายที่สุดแล้วนะครับคิดมันก็ไม่ยอมนั่นแหละมันก็เลยต้องติดคุกไปนะครับแล้วก็ไปพบกับลูฟี่ในคุกต่ออีกทีนึงมาต่อที่คนที่แปดนะครับหมวกฟางลูฟี่นั่นเองถ้าใครนะครับได้ติดตามอนิเมะนะครับตอนนี้ดำเนินเนื้อเรื่องนะครับก็จะเห็นแล้วแหละครับการปะทะกันนะครับระหว่างลูฟี่กับไคโดนะครับที่ลูฟี่เนี่ยเป็นฝ่ายบุกฝ่ายเดียวเลยนะครับแล้วก็ถูกสวนกลับมาแล้วก็ไปนอนลงกองกับพื้นนะครับเรียกได้ว่ากินรากมะม่วงกันอย่างสบายมันมือเลยซึ่งความห้าวเป้งของลูฟี่นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขามาวาโนะกันเขาก็มีแผนแบบแผนแล้วครับว่าจะไปต่อสู้ยังไงแต่ลูฟี่นะครับเมื่อเห็นไคโดที่เป็นมังกรแล้วนะครับของมันก็คืนเลยนะครับพอของมันคืนนะครับก็เลยไปตีกับไคโดนะครับและก็เขานะก็ไม่สามารถต่อสู้กับไคโดได้นะครับและเขาก็ถูกไคโดจับไปลงคุกนะครับเพราะว่าต้องการจะเปลี่ยนลูฟี่นะครับให้เป็นพวกของตนเองซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้พวกเราทราบดีแหละครับว่าระดับของลูฟี่ในตอนนี้มันห่างชั้นกับไคโดมากเลยนะครับในการที่เขาจะสามารถต่อกรกับไคโดได้ซึ่งตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้หลายคนก็คิดว่าในตอนนี้เนี่ยลูฟี่เนี่ยได้รับขนานนามว่าเป็นห้าจักรพรรดิแล้วคงจะสู้กับไคโดได้สบายปรือแล้วพอเรามาเห็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นแค่แค่นิยายเท่านั้นนะครับเพราะว่าลูฟี่นะครับก็ต่างชั้นกับไคโดมากเกินไปแต่ตอนนี้นะครับเขาก็ฝึกฝนอย่างหนักเลยนะครับและเขานะครับก็มีเคล็ดวิชาใหม่แล้วอันนี้ไม่ spoil นะก็เดี๋ยวไปรับชมเองแล้วกันละครับว่าเขามีเคล็ดวิชาอะไรนะครับในการที่จะไปปะทะนะครับกับไคโดนะครับแต่เป็นอันว่านะครับการต่อสู้ของลูฟี่กับไคโดนะครับเขาก็พ่ายแพ้ไปแต่เขานะครับก็เคยปะทะกับสี่จักรพรรดิมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แปด บุคคลนะครับที่เคยปะทะนะครับกับ สี่ จักรพรรดิมาแล้วนะครับจริงๆมันก็มีมากกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนวดดำที่เคยปะทะกับแชงคูสมาก่อนนะครับอันนี้ก็เคยปะทะกันนะครับหรือจะเป็นนะครับเอาเป็นบาร์กี้ไหมเคยต่อยกันนะครับแชงคูสนะครับแต่วันนั้นมันแบบว่าต่อยกันในเรือแบบเด็กๆต่อยกันน่ะเราก็ไม่ต้องมานับหรอกหรือจะเป็นจอมพลหมาแดงนะครับอาคาอินุนะครับก็เคยปะทะกับหนวดขาวมาแล้วนะครับในมารีนฟอร์ดนะครับคือเอาง่ายๆนะครับมันมีการปะทะกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับในวันพีซนะครับการปะทะกันนะครับของ สี่ จักรพรรดินะครับซึ่งวันนี้ก็เอาแค่ แปด อันดับพอนะครับเดี๋ยววันหลังนะครับถ้ามีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการปะทะกันของเราสี่จักรพรรดิเดี๋ยวจะมานำเสนอเพิ่มขึ้นนะครับในวันหลังนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากใครชอบอะไรเกี่ยวกับวันพีชดราก้อนบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview สามารถไปกดติดตามได้นะครับแล้วก็มีฟิกเกอร์โมเดลดราก้อนบอลตรงนั้นขายด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ